อะไร
เออเขียนไม่เขียน
สรุปชื่ออะไร
เขียนเขียนยังไงเขียนเขียนผิด
ถูกกันมั่วมาก
บรรลุ
อ่ะเอาบอกสาธารณะเลยทุกคนจะได้เขียนไปทิศทางเดียวกันใน
บรรลุหงหยก
เดี๋ยวใจใจเย็นๆอย่าอย่าเพิ่งกับปอยพี่ก่อนตามตั้ง
อินเทอร์เน็ต เวิร์กพอยต์ต้นปอยต้นปอยจะบอกแล้วผัวชื่ออะไรจะได้เขียนถูก
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับอยู่นี่
ที่เถียง
โอ้ยนางเขียนชื่อไม่ถูก
ครับ อยู่นี่ครับ
อ่ะใช้ชื่ออะไร official
คุณบรรลุหงหยกค่ะ
อ่าชื่อเก่าไม่เอาแล้วภควะอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ชื่อเลยก็คือเป็นเป็น
เอาเหรอสรุปอันนั้นผิดเหรอ
มันไม่ใช่ชื่อจริงเพราะไม่เคยเปลี่ยน
หนูเขียนถูกวันนั้นอีเนี่ยมาเถียงพี่ปอย
แป๊บนึงค่ะก็เคยตีกัน
ตี
สรุปชื่ออะไรคะ
ชื่อชื่อบรรลุพระพระควะโตไม่ใช่
ชื่อบรรลุค่ะบรรลุ พระควาไม่ใช่เลยพระควาเป็นชื่อคนเรียกเขาใน
เอาเหรอ
Facebook เฉ
อ่าแล้วเวลาเราเรียกเรียกว่าอะไร
ยๆ
ปอยเรียกว่าอะไร
พี่โอโก
เอาพี่โอ๊คบรรลุ
พี่โอ๊ค
โก
พี่โอ๊ค
เรียกโก
โดนเข้าใจผิดเยอะไหมพี่
เออ
อะไรนะ
โดนเข้าใจผิดเยอะไหม
นักข่าวนั่นแหละเข้าใจผิด
เอาเหรอ
ก็นักข่าวไม่รู้ปอยไม่บอกสักทีไง
พอดีเลย
อ๋อนี่ไงปอยได้บอกแล้วนะคะชื่อ
เออ
อ่าโอเค
บรรลุ
แล้วก่อนนะ
บรรลุแล้วใช่ไหมบรรลุแล้ว
บรรลุ
บรรลุแล
เออบรรลุ
เลยนะ
บรรลุ
้ว
เขียน
ไม่
เลยแหละ
บรรลุแต่แรก
ภควะแล้วนะไม่ภควะแล้วนะ
ไม่เขียนพระควาแล้วนะ
อ่า
อ่ะตอนนี้เป็นไงบ้างหลังแต่งงานแล้ว
อ่ะต้องอัปเดตก่อน
อ่ะอัปเดตอัปเดตอะไรบ้าง
จะอัปเดตว่าอะไรไม่จะถามว่าอะไร
ก็ที่อะไรก็แฟนอัปเดตไปแล้วว่า happy มีแต่คนอิจฉอิจฉาอะไรอย่างเงี้ย
ออฟลบหน่อยออฟลบหน่อยออฟหน่อย ไม่เอาเรื่องนี้ก่อนว่าทำไมถึงมารับงานแสดงเรามีเวลาปลีกตัวมายังไงบ้าง
เออเออ
ตอนที่ถ่ายเอ่อถ่าย Netflix ซีรีส์เรื่องเนี้ยเป็นเป็นคืนที่ก่อนแต่งงานสองวัน เธอมันเป็นอะไรที่แบบว่าตอนนั้นนะปอยบอกเลยว่าแบบยากมากแต่ว่าพอทันทีที่ปอยได้อ่านบทที่ได้รับได้รับเอ่อเสนอบทมาให้อ่านอะนะคะปอยรู้สึกว่าเฮ้ยท้าทายมากเลยแล้วก็ทีมงานเนี่ยผู้กำกับเราก็รู้จักกัน co-actor เนี่ยเราก็รู้จักหลายๆคนด้วยเรารู้สึกว่ามันเจ๋งมากแล้วบทดีมากก็เลยอยากลองค่ะมันเป็นแบบมันเป็นมันเป็นมันเป็นเอ่อ reference จากหนังเรื่องนึงที่เราเคยดูของฝรั่งแล้วเราชอบมากค่ะ
แต่ตอนนั้นมันรู้สึกไงเพราะว่ามันจะต้องแต่งงานแล้วมันต้องสวยแต่ว่ามันจะต้องมาถ่ายเก็บ
ก็เจรจาแล้วก็เจรจากับทีมแล้วว่าเราต้องสวยนะเราจะแต่งงานแล้วนะ
อ๋อ แต่มันถ่ายหักโหมไหมพี่
อ่า
ถ่ายถึงตีสี่ตีห้า
ปอย ก็หักโหมอยู่นะ
ก็คุณสามีมานอนรอที่กองนอนในกองเลยค่ะ
เออตอนในกองเลยเหรอ
แสดงว่าถ่ายยาวมานานพอสมควรเหมือนกันนะหลังจากวันนั้นแล้วอะ
ใช่ยาวยาวนานค่ะแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันก็คุ้มค่าจริงๆเพราะว่า
อ่ะเรื่องนี้บทบาทเป็นยังไงถึงปอยทัชใจที่ต้องเล่นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยที่จะกำลังจะแต่งงาน
คือคือคือ Netflix อะเป็นอะไรที่ที่ทุกคนก็ดูกันเยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วปอยเองก็ปอยเองก็อยากให้แบบเพื่อนๆต่างชาติเนี่ยได้ได้ดูเราง่ายๆได้ด้วยแล้วก็ปอยรู้สึกว่ามันเป็นครั้งแรกที่เป็นการเป็นเป็นเป็นทีมของคนไทยที่ทำด้วยรู้สึกว่ามันท้าทายแล้วมันดูอินเตอร์อินเตอร์มากค่ะ
อย่างอิงบอกว่า
แสดงว่าสิ่ง
ดูสากล
มันค่อนข้างที่จะพลิกบทบาทแล้วมันเหนื่อยเราเรื่องเดียวกันใช่ไหม
ใครนะคะ
เรื่องเดียวกับอิงและบอย
ใช่คือเรื่องเราเล่นด้วยกันก็คือจะมีมีคุณบอยปกรณ์คุณอิงค์วรันธรแล้วก็คุณปอยตรีชฎาสามคน
อ่า
เล่นด้วยกันแค่สามคนนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็ขอโทษมีน้องอีกคนนึงลืมชื่อ
อ่า แล้วก็มีพี่เล
แล้วก็ อะไรนะคะ
มีพี่เล
ไม่ใช่มีน้องผู้ชายอีกคนหนึ่งแล้วก็นี่แหละเล่นกันแค่นี้เองแล้วก็มันทำให้แบบโอ้โหมันมันมันเต็มที่มากแล้วก็มันมันแบบเขาเรียกว่ารายละเอียดอะมันอัดแน่นอยู่ในในซีรีส์เรื่องนี้เลย
เรื่องราวมันสนุกยังไงปอย
เรื่องราวปอย spoil ได้แล้วเหรอ
นิดหน่อยนิด
เล่านิดเดียวพออย่าเล่าเยอะ
ได้นิดหน่อยนะเออละเมื่อกี้เล่าไปแล้วนิดนึง
อ่า
คือมาเกี่ยวข้องกับเรื่องไซไฟเป็นเรื่องเป็นเรื่องอนาคตดีเลยค่ะ
พี่ปอยทำไมสาเหตุถึงกลับมารับเล่นละครละครเกี่ยวกับงานแสดงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเพราะว่าระยะเวระระยะเวลาในการเล่นอะระยะเวลาในการเล่นน่ะค่ะมันมันพอดีมันไม่ได้นานไปแล้วก็
เออ
มีการวางแผนที่ชัดเจนว่าเราจะมีการถ่ายวันที่เท่าไรถึงวันที่เท่าไรปอยรู้สึกว่าค่อนข้างดีเลย
อ๋อ แสดงว่าอ่ะอันนี้อันนี้ถ่ายเสร็จแล้วก็คือหลังจากนี้ไม่รับแล้ว
คือ ก็รับน้อยลง
อ๋อแต่ยังรับอยู่ไม่ใช่
รับรับรับอยู่ค่ะแต่รับน้อยลงนะคะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอยากใช้เวลาในครอบครัวกับ
เป็น
อ๋อเปล่าเปล่าค่ะเราเรายังรับอยู่แต่ว่าเราต้องเลือกเราต้องเลือกบทหรือเลือกเวลาที่มันเข้ากันกับชีวิตเราในปัจจุบันด้วย
แล้วถ้าคำว่าอิ่มตัวมาใช้กับเราได้ไหมอ่ะเพราะว่าเราก็พยายาม
ยังใช้ไม่ได้
เพราะว่า
พอพอปอยจะพูดว่าปอยอิ่มตัวเนี่ยปอยจะโดนช่างแต่งหน้าช่างทำผมด่า
เออ
อ๋อ
อย่าเพิ่งอิ่มนะคะเพราะพี่ยังไม่อิ่มกัน
อ่าแล้วถ้าในส่วนตัวของเรากับเรื่องงานแสดงเราทั้ง go inter เล่นหนังฮ่องกงเล่นมาเราเล่นทุกอย่างเรามองตรงนี้ยังไงบ้าง
คือปอยรู้สึกว่ามันเหมือนกับ roller coaster อะมันเป็นจังหวะที่แบบเอ่อบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเรามี passion บางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราต้องมี passion ไปทำอีกเรื่องหนึ่งประมาณนั้นมากกว่าคือจริงๆแล้วคือในชีวิตปอยเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการแสดงอย่างเดียวปอยมีธุรกิจที่ต้องดูแลแล้วก็เปิดมาสิบกว่าปีแล้วซึ่งคือโรงงานนะคะทุกคนก็ทราบกันอยู่ดี
เออ พี่ปอยพี่ปอยบอกว่าเลือกรับบทบาทให้เหมาะกับชีวิตประจำวันเราอย่างนี้บทมันก็ต้อง
ไม่ใช่เรื่องบทที่ต้องบอกว่าทั้งหมดและระยะเวลา
เอออ๋อก็คือระยะเวลาเป็นสำคัญแหละสำหรับตัวเรา
อะฮะ ระยะเวลาสำคัญมากเลยนะ
เออแต่ว่าเรื่องถ้าเกิดมันเป็นบทที่เป็นแบบ advance ขึ้นไปหน่อยอะขอโทษแบบเป็นแบบบทแม่บทสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยเรายินดีไหมถ้าเกิดมันเป็นบทที่ท้าทาย
จริงๆแล้วการเป็นนักแสดงอะเราจะต้องเล่นได้เกือบทุกบทอยู่แล้วเป็นเรื่องไม่ธรรมดาแต่ว่าตอนเนี้ยสิ่งที่ปอย concern มันก็คือในเรื่องของระยะเวลานั่นแหละเพราะว่าพอพอเราเราเรา base หลายที่นะเรา base ที่ภูเก็ตที่กรุงเทพ
เออ
เพราะฉะนั้นเราต้องดูระยะเวลาเป็นสำคัญค่ะ
อ๋อแล้วหลังจาก
แสดงว่ามันก็ต้องคุยกับคุณโอ๊คใช่ไหมว่าได้แค่ไหนหรือว่าต้องมีเวลา
คือสามีมี
ครอบครัววัน
limit limit
ใช่ก็ต้องคุยก็ต้องมีอะไรก็ต้องปรึกษาคุณคุณโอ๊ค
ไหน
ครับ
ด้วยก็ล่าสุดก็ครั้งที่แล้วที่เคยบอกว่าพาคุณโอ๊คเกือบตกเขาใช่ไหม
อ่าอ่า
เออ
แต่ครั้งเนี้ยจะบอกว่าสำเร็จแล้วนะคะคุณโอ๊คเล่นสกีลงมาเองได้แล้วนะคะจาก Club Med ที่โรโร
ที่ที่เขาไปฮันนีมูนกัน
รอบล่าสุดนี้คือปะคือต้องการไปแก้เกมว่าพี่โอ๊คเนี่ยไปแก้เกมเพราะครั้งที่แล้ว
อ๋อไปแก้เกม
ไม่สัมภาษณ์เหมือนอิจฉาเขา
ว่า อ้าวเหรอคนนี้
ไม่ใช่ก็คราวที่เราเราเจอกันไง
ไม่เพราะไม่เพราะครั้งเพราะครั้งที่แล้วอะเราจำได้ว่าทุกคนน่ะแบบตกใจที่คุณโอ๊คอะเสี่ยงภัยใช่ไหมแต่ว่าคราว
อ่า
เออ
เนี้ยเขาสามารถลงเขามาได้แล้วนะคะที่คลับเมดที่โรโร
ไม่มีบาดแผลแล้วเนาะ ไม่มีบาดแผลแบบ
ไม่มีบาดแผลเก่งมากเก่งแล้วภูมิใจค่ะ
อ่ะแล้วเราแล้วว่าตอนนั้นที่หลายคนกังวลว่าเขาไม่ปลอดภัยหรือว่าจะเราอะในใจเรายังไงบ้าง
ก็แอบหัวเราะเขานิดหนึ่ง ก็หัวเราะแต่ก็เป็นห่วงมากกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามันเราก็ไม่อยากให้เกิดความเอ่อการบาดเจ็บหรือว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วก็ก็โชคดีที่ไม่เกิดเพราะเราก็ระมัดระวังแล้วก็ไม่ประมาทค่ะ
ครับแล้วมีทริปประจน
อย่างนี้พอมันเป็นคู่ชีวิตกันแล้วมันจะต้องคุยกันไหมว่าเธออย่าเสี่ยงมากนะเพราะเธอยังมีอีกคนนึง
ใช่ทุกคนก็จะคุยกันอยู่แล้วค่ะทั้งทั้งคุณโอ๊คแล้วก็ทั้งพี่โอ๊คแล้วก็ทั้งปอยก็ต้องคุยกันอยู่แล้วค่ะ
ยังมีทริปผจญภัยอะไรอีกไหมครับสำหรับคู่เรา
มีค่ะก็สกีไปเรื่อย
อ๋อก็ยังไม่หยุดเนาะ
ๆยังไม่หยุดค่ะ
แล้วแล้วคุณโอ๊คจะแบบดูแลตัวเองยังไงในการแบบว่าแต่ละทริปแต่ละทริปเพราะแต่ละ
ก็ก็คุณ
แต่ละที่มันไม่เหมือนกันไง
คือถ้าสมมติว่าถ้าเขาเล่นเป็นแล้วว่าเขาก็จะรู้วิธีในการลงมาแล้วค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือห้ามประมาทต้องรู้รู้ limit ตัวเองด้วยค่ะ
อ่ะแล้ววาเลนไทน์นี้เราเตรียมตัวยังไงบ้าง
วาเลนไทน์นี้เตรียมเตรียมตัวอะไรบ้างเหรอไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากเลย
อ่ะคู่เราจะเป็นยังไงล่ะหวานขนาดไหนสำหรับวาเลนไทน์
ไม่นะเฉยๆค่ะก็ก็พี่โอ๊คก็ซื้อของให้ปอยแต่แต่เขาไม่เขาบอกว่าเห็นปอยรีบใช้แล้วเอามาให้ปอยก่อน
เออ
อ๋อให้ล่วงหน้าไปแล้วเหรอเป็นอะไรกระซิบบอกหน่อยพี่โอ๊คพี่ปอย
อ๋อเขาเขาวาเลนไทน์ล่วงหน้าแล้วเป็นอะไร
เป็นของใช้ทั่วไปค่ะ
เครื่องประดับ
ไม่ใช่ค่ะเป็นเป็นเครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
เออก็ลิฟต์เนี่ย
เขาเห็นปอยบ่นๆแล้วก็เขาก็ไปหามันหายากมาก
เออ
เอามันหายาก
ค่ะเขาก็หามาจนได้
แต่มีแผนฉลองไหมล่ะพี่
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
แต่ส่วนใหญ่เวลามันไม่มีอ่ะมันมันก็จะเกิดขึ้นได้แบบง่ายๆสำหรับเราอะค่ะ
แล้วช่วงนี้คือยัง
มีไหม
ไปภูเก็ตกับกรุงเทพเหมือนเดิมไหมครับตัวพี่โอ๊คด้วย
ช่วงนี้ช่วงนี้ปอยจะอยู่กรุงเทพเยอะเพราะว่าเราทำงานที่โรงงาน
เป็นหลัก
ก็จะเยอะมากแล้วก็เรามีถ่ายโฆษณาเยอะมากในปีนี้อะ
อืมคุณสามีก็เลยต้อง
คุณจะ
ทยอยมา
ใช่ค่ะ
ตอนใครบินไกลบินไปใครบินบ่อยมากกว่ากัน
ก็ต้องก็ต้องคุณโอ๊คไหมคะ
ใช่เนาะเขามี
อ๋อเราบินกลับมาบ่อย
บ่อยกว่าแต่เดี๋ยวเราอาจจะต้องมีมีไปไปซิดนีย์ออสเตรเลียด้วยกัน
ธุรกิจที่โน่นเนาะ อันนี้เป็นทริปอะไรครับ
ค่ะ เป็นงาน Cartier เขาเชิญปอยคุณโอ๊คไปงานกาล่าใช่ค่ะ
อ๋อไปทั้งคู่เลย
โอเค
ชีวิตลงตัวมากขึ้นเนาะ
โอเคเนี่ยเขาบอกโอเคแล้วเนี่ยเขาจะสัมภาษณ์คนอื่น
เอา เนี่ยเดี๋ยวดิเออ
ใช่ไหม
ไม่ก็เออเขาจะรีบไป
ความสุขความสุขลงตัวมากขึ้นเนาะ
มันลงตัวเพราะว่ามันไม่คาดหวังเยอะค่ะ
เออ
แต่ว่าพี่อะคาดหวัง
โอเค
จะโอเค
เราเยอะ
เนาะใช่ไหม
อยากคาดหวังเยอะ
<laughs> โอเคครับพี่
โอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณจ้า
พลอยขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ปอย
อ่ะ